มันได้ในน้ำเย็นดีปะ
เย็นนี้นะ เรื่องดีๆอวยพรดู อันนี้ใหม่มาห้องกันนะ มาห้องกันนะ สิบ่หักบ่พ่อ สิบ่อ่อนบ่
ไม่ย่าคู่ก็ได้ ไม่ย่าคู่มา
ไม่ย่าคู่น่ะดีกว่า เอาออกได้บ่ล่ะ
เจ้าคือบอกว่าไว้เรื่องพี่พอ เจ้าจะเอาไปปะ
มันยังเพิ่นอยากเอางัด บ่เอาเรื่องบ่เลย
เรื่องคุณไหม
กูละครับ จะเอาไหม จะเอาแห้งแล้วไหม
มาเอาเลย
ค่อยๆ วะ เอาออกเลยพ่อ เอาออกเลย ทำแค่เลย เอาออกเลย
เอา
อ้าว
หักค่าเลยบาทที่นี่
จับไปนำแน่มือนั่น ไม่ เออ
จะดันมาอีกไหมลุง เห็นปะ
ดันแน่นอน เดี๋ยวดันแน่นอน เดี๋ยว ใจเย็น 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 ใจเย็น
ทุก
มือจะออกแล้วพอนิ้วโป้ยาวเข้าไป
อย่าไปจับอย่าไปจับอย่าไปบาย อย่าไปบายหำยายาหำยายาหำยา
อยู่ซื่อ
อยู่ซื้อหำอยู่ซื้อ
โอ้ย
อยู่ซื้ออยู่ซื้อ
โป้หำใหญ่
โอ้ยโพ่นี่เดี๋ยวคอยเสียวน้ำอยู่เรื่อยเดี๋ยวใจเย็น
ญาติมันหนีบมือแล้วแล้ว
โอ้ยบายรวยรวยอยู่แถวนั่น
เขากระทอนออกแล้ว ดึงออก
โอ้ย
โอ้
ประทันดอกมือเจ้าน่ะนะ
ไม่ได้กิน ไปทุกใจเขาอีก ที่เป็นการ อ๋อ ต้องมาเนี่ย
เอาน้อยเดียว เอามันตรงลงเลยนะมันเป็นยังไง
ต้องงัด งัด โอ้งัดออกกัน งัดออกกันไป ไปด้านข้าว
เออ
พอดีเลยป่ะ
ละพิจารณาของนั่นแหละ
แผ่นพื้น คอนกรีตทั้งหมด3แผ่น
เดิมท่านบ่เดิมก็แยก
เดิม
แยกไปด้วย
คือกระโดด
นั่นแหละอันนี้ลง
เดี๋ยวไปดันไป
เดินเรียกแล้วโอ้
เยอะมากเลย เสมออยู่เนี่ยเสมออยู่
เสมอเรียบเลย
อันนี้เสมอที่ละ
สูงไปนิด
แต่อันนี้มันสูงเสมอ
ต่ำเลย
ตัวนี้ต่ำ เสมอ เสมอรูปบาทที่นี่
เนี่ยเราคนปูนว่างแล้วก็แล้วดอกเรียบครับ
มันนี่ไม่ได้ โอ้อันนี้สองตั้งตัดพอดีเขานี่เห็นปะ ต้องตัดพอดีตัวนี้เห็นปะเนี่ย ชุบชุบชุบบัดนี้
โอ้ยตัวนั้นเอามาซุปก็แล้วกันแล้ว
ตัดเครื่อง
มัน2 เมตรเลย
ชุบก็ต้องให้พอดี2 เมตร 15 เซนได้ป่ะ
เออ
เดิมตรงนี้วะ เดิมตรงนี้เดิมตรงนี้
เสียเพิ่ม
ที่หรือมั้ง
เสียงอะไร
โอ้ยยังคนนี้ก็จะเอาอยู่ลุง
ก็ว่า
หุ่นยนต์ดำนา
แล้วพอ
ทีนี้เอาแผ่นตัวนั้นน่ะแผ่นตัวนั้นมาซ้อนแผ่นตัวนั้นตัดครึ่งแล้วมาซ้อนข้างบน
เอาก็แต่งเอาคน
นั่นพ่อ
เออ
จะปิดร่องมันเนาะ
ก็แต่งคอมแต่ง AI
อืม
อยากเลือกก็เลือก
มัน2 เมตร 15
โอ้ยมันก็ติดที่เราเลยเอาตัดสอง
มัน 2เมตร 15เลยลุง
2 เมตร 5 เซน
อ้าว
เพราะว่าตัวนั้น มันยาวอยู่แล้วมันบ่
ไม่มา
15
อัปเดตเรื่อยๆได้ไหมเฮ้ย อัปเดตเรื่อยๆนะไอ้พ่อน่ะ บิ้วได้ไหม
โอ้ยหมดแล้ว มือแรกหมดแล้วเราก็สิลงทีเดียวหาคลิป
บิ้วนี่ไหม
เจ้าว่าโคตรเลย FC ตามมา คลิปบอกไอ้ไปดูช่องพ่อฟื้นนั่นไอ้คลิปพ่อฟื้นอยู่ไหน เราได้ลงคลิปอยู่
คือลงให้แล้ว
เราได้ลงคลิปอยู่
ลงก็บุด ตามที่คลิปแล้วเขาถาม
ไม่เห็นคลิปพ่อฟื้นเลยก็จะบอก
หยุดบ้าง
อันนี้มัน4 เมตรเท่าไหร่มัน2 เมตร 15ได้ลุง ข้างหลังมันสิบ่เศษบ่
ใส่
2 เมตร 15ไปได้
ปัดดูแผ่นมันยาวเลย
นี่นะ
4 เมตรเป๊ะบ่
สองแผ่นบ่มัน
4 เมตรเป๊ะบ่
ดีในเป๊ะ ความยาว
4 เมตรเป๊ะ
เออเอาปูนรูปออกก็ได้ถ้าข้างมัน
อันนี้2 เมตร 15ไปบ่
ปูนจอดเอา ที่ลายตัดลายก็ได้คือ
4 เมตรเป๊ะขาด
นี่ 2 เมตรถ้า2 เมตร ลุงวางดูถ้า2 เมตรเครื่องนึงเนี่ย อันนี้เครื่องนึง ได้บ่
บ่ได้
ได้2 เมตรบ่
นี่ก็
ท่านี้เด้
ที่แค่ปากมันที่แค่ปากมัน
ท่านี้เด้ ได้บ่
ที่แค่ปากมันอะไรอยู่
เออเห็นเนาะ
เอาวางอยู่วางปอบปากมันนี่แหละ ปากไม่เด้อ2 เมตรถึงที่2 เมตร
ได้ปิดปากพอดี
เอ้ยจะเป็นพอดีครับครับน้องสูเอาเล็กมันยังเนี่ยปวดปูนเลยนี่
เอาเล็กไว้แล้ว
เล็กไว้บ่ตัดออก
เอาเล็กไว้บ่ตัดออกเล็กไว้ได้ฝั่งละ2 เส้น
เอาไว้โบกนะ
แล้วก็ห้องมาโบกเอา ผสมหินจังหน่อยนึง
มีตัวเล็กอยู่แล้ว
หินเกล็ดเขามีบ่หินเม็ดน้อยๆ
นี่เจนไปเอา
เออหินเกล็ดอยู่พูดหนาน้ำ
การเนาะ สอง4 เมตรเป๊ะเลยบ่พวก
แม่นครับ
มีเม็ดเลย
ปูนน่ะ4 เมตรเป๊ะเลย ว่ากับพี่พ่อเลย
เก็บพอดีพอดีพอดีครับ
ความยาวของ
โอ้เผือกยังไง
ปูน
พอดีเป๊ะเลยนะ แต่ว่า
พวกรอเขาให้ย่านเปลืองปูน
ก็ฐาน
ก็ขยันเปลืองปูน
ไม่มันก็ยากมันเฮ็ดหลายอัน
อันนี้อัพตัด ก็จะได้แผ่นหนึ่งเท่ากับเอา2 เมตร 15ไปได้ตัวนั้น สองแผ่น
หืม
ไปข้างนอกหรือไปข้างใน ตัวว่าลูกตัดอีกเครื่องหนึง มันจะได้สองแผ่นบ่มันใส่สามแผ่นแผ่นที่สามเนี่ยเท่า2 เมตร 15ไปเล่น
ครับ
แผ่นท้าย สองข้างในเห็นบ่ข้างในเอา2 เมตรเครื่องเครื่อง
ตอนนั้นก็มันงามจริงๆเป็นหนาพระพุทธรูปเลย
แม่นบ่ เรื่อง2 เมตร 15ก็ได้2 เมตร 15
2 เมตรไปเลย
มันพระอยู่แล้ว
มันต้องเผื่อผมเนี่ย
เออเพื่อคำอยู่
แต่ลุง จะเอาก้อนจะเอาก้อนหรือจะเอาหลัง แต่พูดถึงว่าเอาไว้นี่ก็ดีที่กันเป็นตัวล็อกเลย กลางเอาไว้กลาง2 เมตร 15ไว้กลาง
เก่ามีค่าสำเก่า คอยถือว่ามีค่าสำเก่า มีแต่หาเส้น ทางละหาเส้น โอ้โห รอบเจ็ดนะครับ
มันเกียร์ เอาอันตัดเหล็กออกก่อน บ่ได้ตัดเอาเหล็กอ่ะ
พอดีเลยนะที่2 เมตรถ่ายพอดี
เอาตัดนะ
เสียงจะได้ไม่ซ้ำกับอีกสองช่อง
ดีๆแล้วเสียงเครื่องมือน่ะเป็น
เสียงมันจะอู้อี้หน่อยไง
พนักงานส่งเครื่องไม้เครื่องมือนั่นเอาดีๆแล้ว
อ๋ออ๋อ เอ๊ะ
ตกงานเลย
เอ๊ะ
ไม่บอกเขาตกงานว่านั่ง
จะดูที่ตายไปเซอร์ไพรส์แตงโมไหม
หน้าเศร้าเงาหงอยอยู่นั่น
ดูทางนอน
บอกให้ไปนอนอยู่ร้าน้กาแฟพูนยังว่าห่วย
โอ คอมเมนต์โอ้เป็นร้อยเลยของเสือหายไปหมดเลยเนาะ
เอาไหม ดันเลย ที่พี่กี่บอก
โดนทับ
อืม
โอ้โห ปูนเลย
ก็
ชั่วโมงเดียว
โอ้ไอ้ตกใจ
อืมแต่มันก็มีคน ไม่เอามาจากปีกับของคนตก
อืม
เด่นมากเลยก็คือว่าโอ้เห็นสีก็พุ่งมาดูเข้ามาดูได้ยังไง ทำสวย
กิน
มะเขือมะเขือ
มะเขือ
เนื้อ
พริก
เอาห้องบนนะพอ ไม่เลี่ยมมันแล้วค่อยบ่ไหล
โอ้ยมันดอกแล้ว
คุณแม่ข้างหน้าเจ้าอะนะ
โอ้ยไปแล้ว
หนึ่งสองสามพอยกพอ เดี๋ยวอัน2 เมตรนี่พ่อแบกผู้เดียวก็ได้
เออ
พ่อฟื้นแบกผู้เดียวเลย
มักมัก
รุดแล้วปักพอพอพอปักรุดพอเร็วพอ
เอ้าฟักรู้บ่
ยกขึ้นไปพ่อผู้เดียว
เรื่องหมูเค็มบอก
หรือว่าบ่ทันขาด
เอา
เนาะกูกระยกให้มันขาด
เดี๋ยวบ้าบ้าบ้า
อ้าวยกขึ้น แล้วเอาจริงเลยนะบอกแล้วยกผู้เดียวแล้วเอาจริงเนี่ย
บ่มีคนซอยงานขอได้ใจเย็นๆใจเย็น
แล้วเอาจริงเนี่ยครับโอ้ยพ่อ
อย่าทำอะไรเกินตัว
ผมยกให้มันขาดได้ซื้อเมื่อกี้เนี่ย
ร่างกายมันได้นะเฮ้ยใจมันได้แต่ร่างกายมันไม่ให้นะ
พร้อมแล้ว
พร้อมเลย
พร้อมแล้วที่จะ
เหลือ
พักผ่อนใช่ไหม
เออ
โอ้
โอ้นอนเอาแห้งผสมปูนเนี่ยเนาะ
ธรรมดาที่ไหน
นอนดูโทรศัพท์ซื่อๆยังไม่ได้หลับเลย
เอานอนเอาแห้งผสมปูนจะได้ผสมแล้ว
ดูโทรศัพท์ซื่อๆนั่น
เขาทำงานหนักอย่าไปว่าเขานะ
อย่าได้พอไปกินเขาได้เดียวเลย
สูงเทิงบ่สูงเทิงบ่
มันสูงกว่านิดนึงอยู่แล้วค่อยกะให้
มันสูงกว่านิดนึงอยู่แล้ว ต้องเอาแหงมาห้องเดียว
ค่อยเอาระดับน้ำใส่โบ๊ะ
มีไรไฟ
เอาระดับใส่
อยากกินอะไรเม็ดเล็กแท้ๆนะ
ประกบเลยบ่
มัน2.50 เมตรเด้
เอาประกบเลยบ่
น้องเสือ
35 105 เซน
โอเค
ไปไหม
เอาตัวนี้ใส่ขางบ่เอาตัวนั้นใส่กลางบ่
วิธีนี้ได้ผลนะจ๊ะโอ้โหเตี้ยจริงๆ
เอาตัวเอา 2 เมตร 50ใส่กลางแล้วผมว่าเอ้ย2 เมตร 15ใส่กลาง
มะละกอพันเตี้ย
ตัวนี้ใส่ขอบ เดี๋ยวไป
ลึก
เวี่ยงออกมาอีก
ใส่
เอาตัวนั้นก็ต้องถอยมันก็สิได้พอดี
เอาจุกันแล้วเป็นยัง
เอาก็ได้
ตัวเต็มไว้ข้างนอก
ตัวเต็มไว้ข้างนอก
ช่องนี้อยู่บน อยู่สกล
ไหน ไม่รู้
เพราะว่า ตอนนี้ คือถ่าย ไปถ่าย
วัด
แอดบินอะไรเนี่ย
ก็ไปถ่ายอะไร
ไปวัด
เฮ้ย
นั่นแหละ
ไปวัดไหนพอ
ก็เป็นคนอุบลไอ้คนเนี่ย
พูดอะไร
เมตรเมตร
วัด
วันก่อนเขาไปถ่ายอะไรนะ
ไอ้นี่ไหม
วัด
อ๋อบ้าน
2 เมตร
ที่เลย
ร้าง
15
วัดตัดไป
ไปถ่ายบ้านร้างคนดูตั้ง4 ล้านอ่ะ
35
ไปถ่ายแค่บ้านร้างเฉยๆบ้านร้างในหมู่บ้าน
เดี๋ยวจะถอยออกมา ถอยออกมาปลูกปูน จะวัดเลยนี่วัดเอาให้มันพอดีเจ้าจะไปตัด
ต่อไปอนาคตเราก็จะได้เห็ดแบบนี้แหละ
จับจับจับ
ต่อไปอนาคตเราก็จะได้เก็บเห็ดแบบนี้แหละ
2 เมตร เอาอันนี้2 เมตร 16
เก็บมาแกงสดๆมันหวานอร่อย
ปลาย 2 เมตร 16 อ่ะโอเค
เอาตัดเล็กออกเด้อปลายเล็กทวนออก
ปลายเล็กออกวะ
ครับ
นะตา
เออบอกเอามาหาสีดำให้
จัดสองด้านเหรอ คิดจะตัดได้คิดตึงอย่าง
โอ้ยมันจะออกใส่เขาได้ขนาดมันจะออกใส่เขาได้นะคนเนาะ
โอ้ย
ก็จะว่าโอ้ยยังก็บ่ใส่เลยนะ เอาสีซอยก็บ่บอกเลยไอ้ว่า
ผมเอาน้ำโอ้ย
มันไง
เครื่องใส่ไฟฟ้าได้นี่พอ
ใส่เยอะใส่เยอะ ใส่ใบมันน่ะใส่ตรงใบมันน่ะ
เจ้าจะมายืนตรงนี้มันสิไงได้เจ้า
ออกมาแม่เดี๋ยวก็บ่สบายเดี๋ยวก็เจ็บเอิ๊กนี่นะออกมาแล้วแม่
ยังไงไง
โอ้ยยังไงเนาะ
เจ็บเลย